วันแม่ปีนี้เรามาร่วมทำสิ่งดีๆกันเถอะ ถ้าผู้ใดรู้ตัวเองดีว่าตนบกพร่องอยู่ในสิ่งใด หรือยังมีความชั่วอยู่ในเรื่องใด ก็ให้ตั้งใจหาทางหยุด ตั้งข้อกำหนดห้ามตนขึ้น อย่ากระทำสิ่งนั้น เลิกขาด เว้นขาด ห่างมาจากสิ่งนั้น เรื่องนั้นให้ได้ ข้อกำหนดนั้นๆ ก็จะเป็นศีล แม้เราจะกำหนดเอาเอง เป็นข้อสมาทานที่จะยกตนสู่ดียิ่งขึ้นด้วย ขอเชิญทุกท่านมาร่วมปฏิบัติธรรมในงานค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ครั้งที่ 9 มีศีลเป็นแม่ เฝ้าดูแลให้ก้าวต่อ วันศุกร์ที่ 12 ถึงวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 สมัครได้ง่ายๆ เพียงสแกน QR Code นี้จากหน้าจอ เพื่อเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ค่ายชาวอโศกออนไลน์ และรับรายละเอียดกิจกรรมต่างๆ จากผู้ดูแลกลุ่ม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เพจบุญนิยมทีวี เพจบันทึกโพธิรักษ์โพธิกิจ และกลุ่มค่ายอุโบสถศีลสันติอโศก อย่ารอช้ารีบสมัครเลย แล้วมาเจอกันที่บวรออนไลน์ เรายกวัดมาไว้ที่บ้านของทุกท่านแล้วนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ